ครับ
มีถามเรื่องของโมว่าจะหายไปกี่เกม
อือฮึ
โดยเฉพาะเกมในพรีเมียร์ลีกแต่เดี๋ยวรวบรวมมาให้เลยดีกว่าเกมทั้งหมดที่โมซาลาห์จะหายไปนะคะ คือลิเวอร์พูลเองเนี่ยมีความกังวลเรื่องของ คือเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้ว มันก็ต้องมีการเตรียมการรับมือกับซาลาห์เอาเชื่อไหมนี่ยังรู้สึกว่ากังวลกับซาลาห์น้อยกว่ากังวลกับกลางเอนโดหายไปนะ
อือหือครับ
คือเพราะว่ามันมีนักเตะบาดเจ็บไง
อืม
อย่างโมตอนนี้หน้าลิเวอร์พูลมันยังพอสลับสับเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ภาวนาให้นุนเยสอย่าแบบ ช่วยคมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่มาดูนะคะ
อืม
คือซาร่าเองเนี่ยจะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์นะคะ กับแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์เนี่ย คือตอนนี้คาดการณ์กันว่าถ้าทีมชาติอียิปต์ไปไกลถึงรอบชิงเลยนะ เอาแบบมองถึงรอบชิงเลย ซาร่าน่าจะหายไปประมาณ 7 นัดทุกรายการ 7 นัดทุกรายการก็คือ เดี๋ยวมาดูกันไล่มาตั้งแต่ 7 มกราคมนะคะ เดี๋ยวจะมีเกมบอลถ้วย FA คัพเยือนอาร์เซนอลก่อน
อือฮึ
นะคะ แล้วหลังจากนั้นเป็นคาราบาวคัพ 10 มกราคมเป็นเจอกับฟูแล่ม
เออ
และหลังจากนั้นกลับมาเป็นเกมพรีเมียร์ลีกค่ะ
ลีก
21 มกราคมเป็นเยือนบอร์นมัธนะคะ
อืม
แล้วก็ อีกเกมหนึ่งของคาราบาวคัพก็คือไปเยือนฟูแล่ม 24 มกรา
เล่นเหย้าเยือนนะรอบรอง
ใช่ก็คือเอาง่ายๆ คือถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกหายไปประมาณ 4 นัด เนี่ยเยาเชลซีเยือนอาร์เซนอลเหยาเบอร์ลี่อันนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกทั้งหมด
ห้าไม่เหรอ
4 ปะ
เออใช่ใช่สี่เพราะ
4สิ
F อะไร FA
แล้วก็บอลถ้วยที่เหลือ
อืม
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยก็ถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอลในเกมวันที่ 7 นี้ได้ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งนัดก็คือรอบ 4 FA Cup ซึ่งจะอยู่แถวๆปลายๆเดือนมกราคม
ก็โดนเหมือนกัน
ก็คือ 27 29 ไหนใครบอกตารางเดือนมกราคมเบากว่าธันวาคม
อืม
ดูไปดูมาก็
ก็เล่นหลายถ้วยอ่ะ
เล่นเยอะเหมือนกันนะ
ก็ตกรอบแพ้ฟูลแลมไปดิ
ว้ายแรง
แพ้อาร์เซนอลไปอ่ะน่ะเลือกถ้วยหนึ่งเอาออกจะได้ลุ้นพรีเมียร์
แรง เนี่ยคำถามนี้มาพอดีก็สรุปก็คือถ้าเฉพาะ English Premier League ก็ 4 นัดนะคะ
ครับ
แต่ก็จะมีบอลถ้วยแทรกเข้ามาก็รวมๆแล้วประมาณ 7-8 นัดนั่นแหละ
โอ้แต่ทรงนี้
ถ้าไปถึงนัดชิงนะ
นักเตะเจ็บเยอะลุ้น3ถ้วยนี่มัน ลุ้น4เลยดีกว่าอันนี้คือลุ้น4ลุ้นยูโรป้าด้วยนะ
อ๋อ
มันดู เกินกับ squad ไหม
ก็กลัวเหมือนกันเนี่ยถึงบอกว่ามกราเนี่ยเป็นโค้งสำคัญของหลายๆทีม
อือฮึ
คืออีกคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลจะขาดก็เราพูดกันตลอดก็คือเอนโดซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องลุ้นนะคะเพราะว่าล่าสุดโซบอสไลเจ็บ hamstring
อืม
เขาคาดการณ์กันว่าอาจจะพัก3นัดแต่กำลังภาวนา ให้โอ้ยเวลาเห็นหน้าก็พูดต่อไม่ถูก
อะไรวะเนี่ย
คือกำลังภาวนาให้เป็นเหมือนการเป็นเบิกตอนนั้นไงที่บอกว่าเจ็บ hamstring เนอะปะ
อ่า
แล้วก็หายไปแป๊บเดียว
อืม
หายไปแบบไม่ถึงเกมเดียวมั้ง
อืม
ใช่ไหมตอนนั้นอะ
ครับ
ที่พี่ <laughs> กำลังจะพูดอะไรกำลังจะพูดชื่อบอกที่พี่กิติไปแล้วกลายเป็นเบิกเจ็บ
พี่กิตติเสหปัตระ
ใช่
เป็นเรื่องจริงไหมที่มีคนแซวว่า
แกสถิติแกเป็นแบบนั้น
สุดยอดเลยเหรอ
สุดยอดวันก็แบบต่อไปเจอเวสต์แฮมที่อยู่ในสนามใช่ไหม
เออ
อันนั้นพี่เขากลับประเทศไทยไปแล้ว <laughs> พี่หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจพาดพิงพี่ มาขำๆไม่เกี่ยวหรอกคุณผู้ชม
โอ้โหสุดยอด นะ
เราก็ว่ากันไปอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เขากดดัน
ก็คือตามสถิติของใครของมัน
นะแต่ว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องรอลุ้นอาการของโซบอสไซยังไม่ได้มียืนยันออกมานะคะว่าจะแค่ไหน
ครับ
นะคะแต่ว่าคล็อปเองก็ให้สัมภาษณ์ก่อนอันนี้ว่าเสียดายคือตอนแรกจะเปลี่ยนออกแล้วเอากาเบรเบิร์กลงไปแทนอยู่แล้วแต่เปลี่ยนช้าไปหน่อยเขารู้สึกอาการแบบมีอาการที่
โอ้ อืม
hamstring พอดีก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันตามที่คาดการณ์เนี่ยคือประมาณ3นัด
ครับ
แต่ยังดีนะยังดีได้แม็กอลิสเตอร์กลับมาแต่ก็ต้องเสียเนี่ยเอนโดออกไปให้กับเอเชียนคัพแล้วก็มีทางด้านของโซบอสไซที่เจ็บเดี๋ยวรอเช็คดูนะคะส่วนข่าวของโจโกเมสค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าโหโจโกเมสมาขอย้ายทีมอยากจะย้ายทีมมีสเปอร์ให้ความสนใจล่าสุดเยอร์เกนคล็อปบอกนะคะว่า
อื ม ครับ
โกเมสโจโกของหลายๆคนเนี่ยไม่เคยขอย้ายทีมค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
โกเมสเป็นเด็ก local ใช่ไหม
ไม่นะใช่หรอ
เอา เหรอเขาเป็นอังกฤษไหมเหรอ
ใช่แต่ว่าจำไม่ได้ว่าจะ academy หรือเปล่า
แต่ว่าไม่ใช่เมอร์ซี่ไซด์เหมือนเทรนต์
ไอ้ต้องฝั่งแบบนุ่นน้องโจนอะไรอย่างเงี้ย โจโกซื้อมา
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เป็นฝั่ง academy ขนาดนั้นแต่ว่าเนี่ยแต่คือเขาก็อยู่มานานมากไงแล้วก็ผูกพันกับลิเวอร์พูลมากใช่ผูกพันกับลิเวอร์พูลมากแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บบ่อยแต่ว่า
จำไม่ได้ เนี่ย ดูแบบนึกว่าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลไป ตั้งแต่อะคาเดมี่
ก็ลมเพลลมพัดเนาะเวลาได้ลงบางทีก็วันไหนที่ร่างทองก็ดี
ครับ
วันไหนที่ฟอร์มไม่ดีก็มีคือ
อืม
<laughs> ก็แฟนบอลก็จะเข้าใจกันแต่คือคล็อปมองว่าโจโกเมสเองไม่เคยมาขอย้ายทีมคนนี้นะคะแล้วก็
ครับ
ตอนนี้กำลังจัดการเรื่องสัญญาใหม่นะคะแล้วเขาต้องการอยู่กับทีมผมคิดว่าทั้งตัวโจโกเมสแล้วก็ภรรยาเองเนี่ยก็คือมีความสุขกับ ทีมดีแล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูล
อืม เอเดรียนยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ไอเดียนเขาเป็นพี่เลี้ยงของน้องๆคุณอาเนี่ย
ยังอยู่ดี <laughs> ครับ อืม
นะ
ครับ
ก็อ่ะส่วนอีกคนเฮ้ยที่ข่าวนี้งงมากมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ฟุตบอลอินไซเดอร์เขามีนักข่าวคนหนึ่งเคยอยู่
อะไร
media team
อืม
ก็เลยบางทีชอบมี insight อะไรมาแต่ข่าวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไปจับตามอง
อ๋อ ฟางอีชาน
ฮวางฮีชานอยากได้มาร่วมทีมคือจับตามองเฉยๆนะคะเพราะว่าวูฟไม่น่าขายนะ
ของวูฟเหรอ อืม อืม
คือเป็นตัวหลักของวูฟนะ
ก็ตัวหลักครับ
ถูกไหม
ใช่
แล้วก็มีสเปอร์ให้ความสนใจวางฮีชานนะคะ อยากได้มา
ลิเวอร์พูลติดใจเอเชียเปล่า
มาแล้วอยู่ดีๆโหได้ดีเชียว
คือ เพราะว่าญี่ปุ่นก็ดีหลายตัวใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็มินามิโนะนี่มาเอนโดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข่าวมาแหละจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์แต่ว่า
อ๋อฟุตบอลอินไซเดอร์มีหนึ่งในวงในของลิเวอร์พูลอยู่ด้วยเหรอ
เขาไม่อยากเรียกวงในเลยเขาเคยทำงานอยู่แล้วเขาก็ย้ายไปทำงานบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นวงในแหละเพราะว่าเคยเป็น media สโมสรมัน
บางทีก็เคยได้ข่าวอะไรจากคนวงในหรือเปล่าไม่รู้
จะไม่ inside ได้ไง ใช่ล่ะ
<laughs> ชื่อเดวิดลินส์
Sport Corner ยังมีเลย
ไม่มี <laughs> ฉันเป็นแฟนบอล
เนี่ย เนี่ย
คนนั้นเขาชื่อคุณเดวิดลินส์จำได้
นี่ดูมีชื่อด้วยเห็นไหม
นี่จำได้เคยเห็นอยู่
เออ